ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ จากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมเสียงสูงเสียงต่ำตอนที่ 2 แล้วก็ได้บันทึกผลการทำกิจกรรมในแบบบันทึกกิจกรรมหน้า 62 ไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามฉันรู้อะไรหน้า 65 กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามได้ เราจะต้องมาสรุปผลจากการทำกิจกรรมก่อนเนาะ จากการทำกิจกรรมเนาะเขาจะเคาะ น้ำที่มีปริมาณน้ำอยู่2ขวดใช่ไหมคะ ขวดที่1จะมีน้ำอยู่แค่1/4ของขวดเนาะอันนั้นคือจะมีปริมาณน้ำน้อยนะคะ อีกขวดหนึ่งจะมีน้ำอยู่เต็มขวดเลยนะคะครูจะแทนเป็น น้ำมากนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูขวดที่มีปริมาณน้ำมากกันก่อนเลยเนาะ ถ้ามีปริมาณน้ำมากนะคะ ส่งผลต่อมวลก็คือมวลของมันจะมากไปด้วยเนาะ พอมวลมากนะคะแล้วก็ความถี่ของมันเนี่ยจะน้อยนะคะ ความถี่ในการสั่น ของน้ำนั้นน่ะมันจะน้อยเนาะแล้วก็จะส่งผลต่อเสียง เสียงที่เราได้ยินจะเป็นเสียงต่ำนะคะ ทีนี้เราไปดู น้ำมากนะคะน้ำน้อยกันเนาะ ถ้ามีน้ำน้อยนะคะ มวลของมันก็จะน้อยตามไปด้วย แต่ความถี่ในการสั่น พอมวลของมันน้อยใช่ไหมคะ มันสามารถสั่นได้มากขึ้นเนาะ ความถี่ในการสั่นของมันก็จะมากนะคะ แล้วก็จะส่งผลต่อเสียงก็คือเสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงสูงเนาะ จากที่เราได้สรุปนะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามกัน ข้อที่1เขาบอกว่ามวลของน้ำในขวดแก้วทั้งสองใบแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก็คือจะแตกต่างกันอยู่ที่ ขวดที่มี น้ำเต็มขวดเนาะ ขวดที่มี น้ำ เต็มขวด จะมีมวล มากกว่า ขวดที่มีน้ำ 1/4นะคะของขวด ทีนี้ข้อที่2มวลของน้ำในขวดแก้วสัมพันธ์กับเสียงสูงเสียงต่ำที่ได้ยินอย่างไร จากที่เราได้สรุปไปข้างบนใช่ไหมคะถ้ามวลมากเนาะ มวลมากเสียงที่ได้ยินมันจะเป็นเสียงต่ำ แต่ถ้ามวลน้อยเสียงที่ได้ยินมันจะเป็นเสียงสูงนะคะ ขวด ที่มีน้ำน้อยหรือมวลน้อยเนาะ มวลน้อย เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงสูงนะคะ แต่ขวดที่มีมวลมาก เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงต่ำนะคะ ข้อที่ 3 เนาะ มวลของน้ำในขวดแก้วสัมพันธ์กับความถี่ในการสั่นของน้ำอย่างไร มวลกับความถี่มันสัมพันธ์กันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูที่เราสรุปกันไว้เนาะ ถ้ามวลมากความถี่ของมันจะน้อยใช่ไหมคะ แต่ถ้ามวลน้อยความถี่ของมันจะมากนะคะ เราก็จะมาเขียนสรุปหรือว่าเขียนตอบได้ว่า มวลน้ำน้อย ความถี่ในการสั่นของน้ำจะมากนะคะ แต่ถ้ามวลน้ำมาก ความถี่ในการสั่นของมันจะน้อยนะคะ ทีนี้ข้อที่ 4 เสียงสูงเสียงต่ำที่ได้ยินสัมพันธ์กับความถี่ในการสั่นของน้ำอย่างไรนะคะ เสียงสูงเสียงต่ำกับความถี่มันสัมพันธ์กันยังไง เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปที่เราสรุปกันไว้เนาะ เสียงสูงเสียงต่ำ ถ้าเป็นเสียงต่ำนะคะ ความถี่มันจะน้อย แต่ถ้าเสียงสูงความถี่มันจะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามข้อที่ 4 กันเลยนะคะ ก็จะได้ว่าความถี่น้อย จะได้ยินเสียงต่ำ แต่ถ้าความถี่มาก จะได้ยินเป็นเสียงสูงนะคะ ข้อที่ 5 เนาะ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำ ค้นพบอะไร เราก็จะเอาที่เราเขียนสรุปไว้ข้างบนนะคะ สรุปตรงนี้เนาะ มาตอบในข้อที่ 5 นะคะ มาตอบในข้อที่ 5 เนาะอันนี้ ทีนี้ข้อที่ 6 นะคะ จากสิ่งที่ค้นพบทั้งสองตอนสรุปได้ว่าอย่างไร เดี๋ยวข้อที่ 6 เนาะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้นักเรียนสรุปในความเข้าใจของนักเรียนเองนะคะ ว่าทั้งตอนที่ 1 แล้วก็ตอนที่ 2 เนี่ย นักเรียนได้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำเนาะที่เกิดขึ้น ที่ขึ้นอยู่กับความถี่นะคะ